สองสามครับนี่หนึ่งสองสาม
สวยค่ะหวานหวานเรียบร้อย
เออเปรี้ยวอีกเออ
หนึ่งสองสาม
อย่าตลกกัน
อย่ามองหมวกสิ
ยิ้มอะยิ้มแบบมีอะไรหน่อยเออประมาณนั้นโอเคเออ
วันนี้เรามา fitting นะคะ ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราปิ่นภักดิ์ค่ะ ก็เป็นแนว period ย้อนยุคนิดนึง ชุดก็ค่อนข้างห่างไกลตัวเองไปเยอะพอสมควร ต้องปรับลุคปรับหน้าปรับผมทุกอย่าง แล้วก็ใส่ชุดแบบว่า เหมือนอยู่ในวานิดาอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าหนูคือหม่อมหลวง
ปิ
ปิลันธิดา
ปิลัน
ปิลันทิตา
ปิรันย่า
ปิรันยา
ปิ
หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล
อะไรวะ
สักอย่างเถอะ
โยโยโย
ลูกกูน่ะ
ระวังระวัง
เอาแล้วไงระวังระวังระวังนะน้องบอกระวังนะ
ไหนลองแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงอลินภัทรเสวาลวิท
สเวตวาริศ
สเวตสเวตลาวิท
สเวตวาริศ
สเวตวาริศโอ้ชื่อ
หนึ่งรอบครับ ขอหนึ่งรอบ
อันนี้เย็บใหม่เหรอ
เขาไม่ได้เย็บใหม่
เจ้าหญิงอรินภัทรสเวตวาริศ
มันจะไหลป่ะ
เป็นท่านหญิงนะ
อ๋อท่านหญิงอรินภัทร
อ๋อหม่อมเจ้าหญิงต้องเป็น
สเวตวาริศ
ไม่ไหน โอเค
พอชุดสุดท้ายแล้วดูโอเคมีแรงมีแรง
ไม่มีเหมือนเดิม
ซึมซึมหมดประหยัดพลังงานเหรอ
เข้าใจคำว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้ายไหม นี่แหละ
พี่ฟีนยิ้มเบา
เลิกดิ คุณคุยกันนะ
เดี๋ยวขอเตรียมตัวนะ
อุ้ยสวยลูกสวย
โอ้สวยมาก
เดี๋ยวเราก็ใครยัง2 3 ดี
โอ้ย เบคกี้กดหน้าลงนิดนึง
ไปเล่นเป็นนกที่ไหน
โอเค1 2 3ดี1 2 3ตัวพี่ขอไอ้ท็อปหลังที่อยาก
หนูสามารถ จับไหล่พี่ฟรีนได้ข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้น
เสร็จแล้วให้พี่ขอถอด Hair please
น้องทาปากในอะไรหมายความว่าไงคะคุณฝ้าย
หมายความว่า
ต้องการใบเสร็จหรือชี้แจงตรงนี้ค่ะ
หมายความว่าไม่เหรอ
เลยสักนิด เก่งมาก
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ท่านหญิงอรินภัทร เสวตวารี วะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อะไร ยุงกัด ยุงกัด จบแล้วจบแล้ว